เปลือกแตงโมอย่าเพิ่งทิ้งนะคะทุกคน เอามาทำเมนูนี้อร่อยจนแทบไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะ ใครได้กินก็ติดใจทุกคน ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊หิวจะพามาทำเมนูอร่อยๆจากเปลือกแตงโม เอาไว้ทำกินที่บ้านกันค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายและอร่อยสุดๆไปเลย อันดับแรกเราก็มาเตรียมแตงโมกันก่อนนะคะ ในวันนี้เราจะใช้แตงโมอยู่ที่ครึ่งลูกค่ะ จากนั้นก็ผ่าเอาเนื้อแตงโมออกตามวิธีที่เราถนัดเลยค่ะ เนื้อแตงโมเพื่อนๆก็เก็บเอาไว้ทานได้เลย แต่ส่วนของเปลือกแตงโมก็อย่าเพิ่งทิ้งนะคะ เพราะเปลือกแตงโมนั้นจะมีเนื้อสีขาวๆติดอยู่ ซึ่งเนื้อสีขาวๆตรงนั้นแหละค่ะ จะมีสารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเราในหลายๆด้านเลย ลองไปเสิร์ชหาไปหาอ่านดูข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ค่ะ ตอนนี้ Jayhiw ก็ได้เปลือกแตงโมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของเนื้อแตงโมนี้เดี๋ยวขอนำไปแช่ไว้ในตู้เย็นก่อนค่ะ นำเปลือกแตงโมมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ จะหั่นแบ่งเป็น2ชิ้น 3 ชิ้นหรือ 4 ชิ้น ตามต้องการได้เลยค่ะ จากนั้นก็ให้นำมีดมาปอกเปลือกเขียวๆตรงนี้ออกก่อนค่ะ เปลือกที่เป็นส่วนแข็งๆหนาๆตรงนี้ ปอกออกไปก่อนนะคะ แล้วก็ระวังมือกันด้วยค่ะ เพราะว่าเปลือกค่อนข้างหนาเลย เมื่อปอกเปลือกเขียวๆออกเสร็จ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ให้แยกเอาไว้ก่อน แล้วก็ปอกเปลือกให้ครบทุกชิ้นเลยค่ะ ตอนนี้ Jayhiw ก็ปอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำเนื้อแตงโมส่วนขาวๆมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆเหมือนลูกเต๋ากันค่ะ ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ หากใครที่ไม่รู้ก็อาจจะทิ้งไปแล้ว แต่ใครที่เพิ่งมารู้วันนี้ก็ยังไม่สายค่ะเพื่อนๆ เมื่อหั่นเป็นลูกเต๋าเสร็จ ก็นำลงไปใส่ในกระทะได้เลย จากนั้นเราก็จะมาปรุงรสชาติกันค่ะ ใส่น้ำมะนาวลงไป1ลูก ตามด้วยน้ำตาลอ้อยหรือว่าน้ำตาลทรายขาวก็ได้ 3-4 ช้อนโต๊ะ ในขั้นตอนนี้เรายังไม่ต้องเปิดเตาแก๊สนะคะทุกคน ให้นำตะหลิวมาคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดี จากนั้นก็พักทิ้งเอาไว้ 10 นาทีค่ะ ให้เนื้อแตงโมแล้วก็เนื้อสีขาวๆคายน้ำออกมาก่อน เมื่อคนจนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้ว ก็หาฝามาปิดแล้วพักทิ้งเอาไว้ 10 นาทีค่ะ เมื่อครบ 10 นาทีก็เปิดฝาออก จะเห็นว่ามีน้ำขึ้นมาแบบนี้ ก็เปิดเตาแก๊สได้เลยค่ะ จากนั้นก็รอจนเดือดค่ะ เมื่อเดือดแล้วก็ปิดเตาได้เลย แล้วก็พักไว้ให้คลายร้อนก่อน เมื่อคลายร้อนแล้วก็ให้นำมาใส่โถปั่นเลยค่ะ แล้วก็ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ ตอนนี้เจ๊หิวก็ปั่นมาจนละเอียดดีแล้ว ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่จะเสร็จ ก็ให้นำไปเคี่ยวบนกระทะรอจนเดือด เคี่ยวให้แยมแตงโมของเรามีความข้นความหนืดขึ้นมาเลยนะคะและในขั้นตอนนี้สำหรับใครที่ลองชิมแล้วอยากได้ความหวานเพิ่มมากกว่านี้ เพื่อนๆก็สามารถใส่น้ำตาลเพิ่มลงไปได้เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดใคร อยากได้แบบหวานไม่มาก ใส่น้ำตาล 3-4 ช้อนก็โอเคแล้วค่ะ ออกหวานนิดๆกำลังดีเลยค่ะ จะไม่เหมือนกับแยมที่เราไปซื้อตามข้างนอก เวลาที่เรากินทีหวานแสบคอแบบนั้นจะไม่เหมือนกันนะคะในสูตรที่เจ๊หิวพาทำวันนี้เป็นแบบหวานกำลังดีเลยค่ะ นอกจากจะนำเปลือกแตงโมมาทำแยมต่อได้แล้ว เราก็ยังได้สารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ จากเนื้อสีขาวๆที่ติดอยู่ตรงเปลือกแตงโมด้วยค่ะ เรียกได้ว่าทั้งอร่อยและดีมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากค่ะ รอให้แยมแตงโมของเราคลายร้อนก่อน จากนั้นก็ตักใส่ขวดโหลขวดแก้วตามต้องการได้เลยค่ะ เห็นหน้าตาแบบนี้แต่กลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วบ้านเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลองนำมาทากับขนมปังให้ดูค่ะ หน้าตาสีสวยน่าทานมากๆเลยค่ะทุกคน ปิดฝาให้สนิทและแช่เอาไว้ในตู้เย็น เก็บเอาไว้ได้ 2-3 อาทิตย์เลยค่ะ เนื่องจากว่าเป็นแยมที่เราทำขึ้นเองไม่ได้ใส่สารกันบูด เพราะฉะนั้นเราจะเก็บได้แค่ 2-3 อาทิตย์นะคะ ไม่สามารถเก็บได้เป็น 5 เดือนหรือว่าปีหนึ่งเหมือนแยมตามทั่วไปค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาชิมแล้ว เรามาชิมพร้อมกันค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไง นำแยมแตงโมมาทาลงบนขนมปังเลย การที่เราทำแยมกินเองที่บ้านก็ดีอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราสามารถกำหนดความหวาน การใส่น้ำตาลได้ด้วยตัวเราเองค่ะ อยากได้หวานมาก หวานน้อย หวานแบบไม่แสบคอ เราก็สามารถกำหนดแล้วก็ใส่ตามต้องการได้เลย ทาแยมเสร็จแล้วค่ะ หน้าตาน่าทานสีสวยมากๆเลย ขอชิมเลยนะคะทุกคน อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน เหมือนแยมที่เราไปซื้อกินข้างนอกเลยนะคะ แต่ว่าหวานน้อยกว่าค่ะ แล้วก็มีกลิ่นหอมๆของแตงโมด้วย บอกเลยว่าอร่อยเกินคาดมากค่ะ ใครที่ยังไม่เคยลองกิน ต้องไปทำเลยนะคะ แล้วจะติดใจเหมือนเจ๊หิว ยิ่งกินกับกาแฟตอนเช้า อร่อยลงตัวสุดๆไปเลยค่ะ หากใครชอบคลิปดีๆ มีประโยชน์แบบนี้ ก็อย่าลืมแชร์บอกต่อให้คนที่คุณรัก ได้รู้วิธีการนำเอาเปลือกแตงโมมาทำแยมกันด้วยนะคะ ฝากกดติดตามช่อง Jayhiw chillver กันด้วยค่ะ และรอบหน้าเจ๊หิวจะมีสิ่งดีๆอะไรมาฝากอีก จะได้ไม่พลาดชมกันค่ะ วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้ว เราเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย